สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวทองก็ สิลง ไปรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้อง อยู่สุขุมวิทหรือว่าอยู่อโศกนั่นเองพี่น้อง สิมุ่งหน้าไปทางสนามชัยนะทุกคน นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ยามเช้าๆก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไปพี่น้องเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้ไปโดนเติบเนาะพี่น้อง สิลองเบิ่งว่าบรรยากาศมันสิเป็นแนวใดนะทุกคน ไป ขนาดอ่า ขนาดอยู่ อ่าชายแดนเขตชายแดนเนาะพี่น้องมีการอ่ากระทบกระทั่งปะทะกันเนาะพี่น้อง เบิ่งเอานี่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มุ่งหน้าหลั่งมาไหลมาประเทศไทยเนาะพี่น้องความ อ่า สะดวกความสบายของเจ้าหน้าที่เขา ให้นักท่องเที่ยวเขาเนาะเรียก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ หลั่งมาไหลมาเนาะพี่น้องเพราะว่าความปลอดภัยของเมืองไทยเนี่ยโอ้โห สุดยอดพี่น้องกด เบิ่งนักท่องเที่ยวโอ้ยพี่น้อง ชาวฝรั่งต่างชาติพี่น้องส่วนมากเป็นชาวจีนหลายขนาดพี่น้อง อ๋อ ไปพี่น้องแต่ว่าบ่าวทองก็สิมุ่ง ไปทำนี่ก่อนเนาะทุกคน มาชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ด้านบน อันนี้เป็นชั้นหนึ่งเนาะทุกคนเป็นชั้นหนึ่งอยู่ชั้นใต้ดินเลยนะ นี่เบิ่งใต้นี่พี่น้องมีลิฟต์ มีลิฟต์พร้อมเลยพี่น้องมีลิฟต์มีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลง ชั้นใต้ดินความลึกประมาณสามสิบกว่าเมตรนะทุกคน เบิ่งเอาอันนี้อยู่ ชั้นใต้ดิน นี่ อ๋อทุกพี่น้อง ถังขยะเลือกประเภท โคน อยู่เมืองใต้ดินพี่น้องเอ้ยยังมี ร้านกาแฟร้านขนมปังร้าน ก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้ประเทศไทย โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยความสะอาด คนนี่หลายหลายแต่ว่าความสะอาดพี่น้องเอ้ยคน มีร้านอาหาร มีร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลยนะทุกคน โหดเบิ่งที่นี่ ร้านกาแฟร้านกาแฟมีทุกอย่าง โอ้โห มีเซเว่นพร้อมทุกคนเลย นี่ อันนี้เป็นชาวต่างชาติทุกคนชาวต่างชาติ อืมร้านทำเล็บ โอ้โห นี่ ก็จะยื่นมาแลกเงิน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะทุกคน เป็นห้องน้ำ มีห้องน้ำพร้อมเด้ ป๊าดโธ่ อยู่ชั้นใต้ดินยังมีห้องน้ำนะทุกคน เบิ่งห้องน้ำ อ๋อโธ่ พี่น้องเอ๋ย นี่ ตู้ เอ ที เอ็ม เต็มเลย มีทุกธนาคารพี่น้องเอ๋ย ความสะดวกความสบายของเมืองไทย นี่ ถังขยะแยกประเภท นี่ นี่ ถังขยะ นี่ เขาเจ้าแยกประเภทนะทุกคน ป๊าดโธ่ ความสะดวกความสบายความสะอาด โอ้ย สะอาดแฮง จนนอนได้พู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่หม่องนี้ก็เป็นหม่องชาร์จแบต หรือว่าชาร์จโทรศัพท์พี่น้อง ชาร์จฟรี บ่มีการเสียเงิน นี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางออกคือกันนะทุกคน เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนออกมาเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย ทางนี้ก็มีทาง ทางออกคือกันเด้ทุกคน ป๊าดโธ่ นี่มีทางออกคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ มีทางออกหลายทางนะทุกคน เบิ่งนี่ มีบันไดเลื่อน มีบันไดธรรมดา แต่ว่าบ่าวทองขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว แต่มันง่ายทุกคน เพราะว่าคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางอ่าสนามชัยเนาะ แต่ว่าสิลองย่างเบิ่งฝั่งนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าฝั่งนี้บ่าวทองบ่เคยออกมาเบิ่ง บ่บ่เคยได้มาจักเทื่อเนาะพี่น้อง ทางนี้ว่ามันทะลุทางใดเนาะทุกคน อ๋อ ออกมานี่ทุกคนเด้ ออกมานี่เสย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย ออกมาทางนี้พี่น้อง ไอ้ยา ออกมาทางหลังตึก นี่ อันนี้ก็จะเป็นห้างหม่องที่บ่าวทองลงบ่าวทองลงอยู่ข้างหน้านะทุกคน เป็นห้าง นี่หม่องนี้ก็จะเป็นอ่า ตู้ชำระค่าจอดรถ โอ้ ทันสมัยสะดวกสบายนะทุกคน นี่ ที่ประเทศไทยเขาเจ้าสร้างโคตร โอ้ นี่ตึกตัวนี้พี่น้อง อันนี้คือห้างใหญ่นะ บ่าวทองลงอยู่ข้างหน้าพุ่น ทางหน้าพุ่นพี่น้อง แต่ว่าออกมาข้างหลัง โอ้ มีทางเข้าหลายทางเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นศูนย์ของอ่า เอ ไอ เอส พี่น้องเอ้ย โธ่ มันออกทะลุมาหลายทางตัวนี้ทุกคนเด้ โคตร อ๋อ ทั่วประเทศไทยอดซ่อนหลาย ซ่อนแห้ง อันอยู่หันก็เป็นแยกนะพี่น้องเป็นแยกอโศกมองหันอ่ะ เป็นแยกอโศกมนตรี ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคน มุ่งหน้าไปทางสนามชัยแล้วทุกคนไป ลงทางนี้ต่อ ป้าโทษท่านผู้ชมไป นี่ลงบันไดเลื่อน อ๋อ ความอลังการเบิ่งจอทีวี จอบอกจังใหญ่ทุกคนเลย โปรด มองนี่ก็จะเป็นหม่องซื้อตั๋ว เดี๋ยวบ่าวทองก็อยู่ ไปซื้อตั๋วกันนะทุกคน นี่ ถ้ากดตู้ก็ไปทางนี้นะทุกคนแต่ว่าบ่าวทองก็สิซื้อกับพนักงาน กดตู้บ่เป็นพี่น้อง นี่ ไปสนามชัยครับ
สามสิบเจ็ด
ไปได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อย ไปสนามชัยกันต่อ ไปพี่น้อง นี่ สิมุ่งหน้าไปทางสนามชัยนะทุกคน สิลองเบิ่งเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบหลายเดือนนะพี่น้อง ว่ามันคึกคักขนาดใดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสิหลายขนาดใดเนาะพี่น้องเพราะว่า มันมีการกระทบกระทั่งกันอยู่ที่ชายแดนนะทุกคนไป นี่ โอ้นี่ท่านผู้ชมเลย นักท่องเที่ยว อันนี้ก็เจ้าขึ้นมานะพี่น้องนี่ หลายครับโอ้อ๋อก็ โอ้ หลายแห้งพี่น้องนี่มาฮอดแล้วพี่น้องมาฮอดแล้วไฟฟ้าใต้ดิน ส่วนทางนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทาง ห้าแยกลาดพร้าวทุกคนแต่ว่าบ่าวทองก็สิมาฝั่งนี้นี่ สิมุ่งหน้าไปทาง สนามชัยไปทางสนามหลวงนะทุกคน คน นักท่องเที่ยวก็หลายนะ ยืนรอยืนทานนะทุกคนเต็มคือกัน ทุกคนเด็ก มาโทษ นักท่องเที่ยวหลายเติบอยู่ทุกคนเนี่ยกดเต็ม หลายอยู่หลายอยู่พี่น้อง นี่ท่านผู้ชมนะ บ่าวทองกับพี่ยาง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ มีชาวต่างชาตินะแล้วก็ ชาวไทยนำเนาะพี่น้องอาตี้อาหมวยก็หลายทุกคนนะ ชาวจีนอาตี้อาหมวย ส่วน ส่วนด้านหน้ามันจะเป็นฝรั่งเนาะพี่น้องฝรั่งเต้น มาแล้วพี่น้องมาแล้ว รถไฟมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่านักท่องเที่ยวก็เต็มอยู่พี่น้องอยู่ข้างใน โปดมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ที่นี่เราก็จะมุ่งหน้าไปทางสนามชัยแล้วเด้อพี่น้อง ไป ไปพอกันอยู่สนามชัยเนาะทุกคน นี่ คนหลายแห่งพี่น้องเต็มเลย ที่อมวยเต็ม เต็มเนาะพี่น้องไปพี่น้องฮอดสถานีสนามชัยเรียบร้อยทุกคนไป ออกไปด้านนอกแล้วทุกคน นี่ออกมาแล้วทุกคนโอ้คนก็หลายเติบพี่น้อง ไป ขึ้นด้านบนแล้วทุกคนนะ ไป ขึ้นบันไดเลื่อน นี่พี่น้องความสะดวกความสบายของเมืองไทยนะทุกคน มาด้านนี้ต่อ อ๋อ อันนี้อยู่ใต้ดินนะทุกคนอยู่ใต้ดินนะพี่น้องเบิ่ง อ๋ออย่างเฮ็ดแบบหรูหราสวยงามพี่น้องหรูหราสวยงามเหมือนกับ อยู่วัดพี่น้องเหมือนกับวัดนี่มีลิฟต์พร้อมเลยทุกคน โอ้ ขึ้นไปชั้นบนจะเป็นชั้นสามไปพี่น้องบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางนี้เนาะทุกคนควรมีทางออก ได้เลือกหลายทางนะพี่น้อง ไป อันนี้คือทางออก นี่ พี่น้อง นี่คือทางออก นี่
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารครับ ผู้โดยสาร
ไปพี่น้อง ไปเขาขึ้นไป เพราะว่า เพราะว่ามันมีทั้งมีสองทางนะพี่น้องมีสองทาง แต่ว่าขึ้นฝั่งนี้ก็ได้พี่น้องขึ้นฝั่งนี้ก็ทะลุไปอีก อ่าขวามือขึ้นฝั่งนี้ก็จะเป็นซ้ายมือนะทุกคนไป บ่าวทองก็สิขึ้นฝั่งนี้เนาะทุกคน ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นไปอ่าทางซ้ายมือ ขึ้นฝั่งนี้ก็สะดุอ่าย่างไปจักหน่อยก็สิฮอดวัดโพนะทุกคน ถ้ามาฝั่งนี้นะ ถ้าเขาขึ้นฝั่งนั้นก็สิ ถ้าสิข้ามไปทางวัดโพทางสนามหลวงก็สิได้ข้ามถนน แต่ฝั่งนี้บ่ได้ข้ามนะทุกคนคนละฝั่ง เด้พี่น้องเอ้ย โอ้ ฝรั่งต่างชาติชาวไทยเต็มเลยพี่น้อง ทั้งที่อยู่ชายแดนเนาะพี่น้องมีปัญหากระทบกระทั่งกันเนาะทุกคน การสู้รบระหว่างไทยกับ เขมรนะทุกคน อืม อันนี้ชั้นใต้ดินนะพี่น้องขึ้นไปอีกไปขึ้นไปอีกชั้น ขึ้นไปอีกชั้น นี่ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ไม่แจงจางปางเลยพี่น้อง แจงจางปางเลยท่านผู้ชมเลย ไม่ออกมาด้านนอกนะทุกคน แจงสว่างไสว คนนะ พี่น้อง ไม่ ออกมาทางนี้แล้วพี่น้องเอ๋ยนี่ อันนี้คือความสะดวกความสบายของ เมืองไทยเนาะพี่น้อง นี่ถ้าเขาขึ้นขึ้นมาฝั่งนี้นะเขาก็จะลอด ข้ามสะพาน เอ่อข้ามถนนนี่ ถ้าไอ้มาทางขึ้นทางนั้นก็จะออกทางนั้นเนี่ยพี่น้อง เอาท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองกับศิลาผู้ชมเพียงเท่านี้แหละฝากฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะพี่น้องสิ่งที่สำคัญเนาะกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ